สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับคลิปนี้ถึงหน้าเทศกาลการยื่นภาษีแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีวิธีการยื่นภาษีอย่างไรยื่นออนไลน์นะครับเป็นแบบจับมือทำเลยก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับทุกท่านไป <coughs> สำหรับคำถามแรกคือใครมีหน้าที่ต้องยื่นภาษีนะครับต้องเสียภาษีนะก็จะมีบุคคลธรรมดาใช่ป่ะห้างหุ้นส่วนจำกัดอ่าผู้ถึงแก่ความตายระหว่างปีภาษีกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งวิสาหกิจชุมชนต่างๆดังนั้นเราเป็นบุคคลธรรมดาครับเราก็ต้องยื่นภาษีนะครับเสียภาษีเสียภาษีคำถามต่อมาใครต้องยื่นบ้างอ่าใครต้องยื่นแบบแสดงภาษีบ้างโดยเบื้องต้นนะครับก็คือถ้ารายได้นะครับทั้งปีไม่เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทไม่ต้องยื่นแบบแสดงรายการก็ตกประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทอ่าถ้ามีรายได้เดือนละหมื่นก็ไม่ต้องยื่นนะครับถ้ามีรายได้เกินเดือนละหมื่นนะครับเช่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทรวมทั้งปีเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาทอ่าอันนี้มีหน้าที่ต้องยื่นแบบแสดงรายการแม้ว่าคำนวณภาษีแล้วจะไม่มีเสียไม่มีภาษีต้องชำระเพิ่มก็ตามนะครับอ่ะตรงนี้นะก็สามารถที่จะยื่นแบบได้นะทุกคนดังนั้นก็ยื่นเถอะนะถ้ารายได้เกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับเราก็จะได้อยู่ในระบบของเขาด้วยเผื่อถ้าอนาคตเงินเดือนเยอะขึ้นโดนหักภาษีก็สามารถที่จะคืนภาษีได้อีกต่างหากนะครับผมวิธีการนะครับวิธีการก็อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะเพื่อแบบแสดงความเข้าใจว่าเอ๊ะยื่นยังไงสมมุตินะรายได้อยู่ที่หนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาทถูกปะมันก็มีเงินเดือนรายได้อื่นๆรายได้จากทรัพย์สินลงทุนต่างๆเราจะโดนหักภาษีโดยโดยประมาณนะทุกคนอันนี้คือเลขประมาณสมมุติมีแค่เงินเดือนเนี่ยที่โดนหักภาษีจากหนึ่งล้านเนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทอันนี้โดนหักภาษีนะครับ ไประหว่างปีใช่ไหมเช่นสมมุติได้เงินเดือนแสนหนึ่งแสนหนึ่งก็โดนหักไปต่อเดือนเนี่ยเขาก็จะเอา แปดหมื่น เนี่ยไปหารสิบสองแล้วก็ไปไป ไปหักหักหักตอนที่เขาจ่ายเงินเดือนให้เราอันนี้นะโดยเป็นกับประมาณการนะไม่ใช่เลขชัดๆนะทีนี้ลดหย่อนนะครับลดหย่อนมีอะไรบ้างก็ลดหย่อนผู้มีเงินได้ถูกป่ะบิดามารดาประกันอุปการะคนพิการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกองทุนประกันสังคมเบี้ยประกันชีวิตเบี้ยบำนาญนู่นนี่ดอกเบี้ยบ้านพรรคการเมืองกล้องวงจรปิดอันนี้บางปีมีบางปีไม่มีนะช็อปดีมีคืนก็ตามที่นโยบายของรัฐบาลเนาะเงินบริจาคนะครับโรงพยาบาลบริจาคมูลนิธิบริจาคโรงเรียนบริจาควัดนะหรือว่าที่มันจ่ายไปแล้วตอนกลางปีอ่าก็ใครยื่นแบบกลางปีก็ไปลดหย่อนได้อีกเนาะทุกคนทีนี้รายได้ที่มาคำนวณก็เรามีรายได้ทั้งปีเนี่ยหนึ่งล้านใช่ไหมเขาก็จะมีลดหย่อนตรงนี้อ่าผมประมาณการว่าสมมุติเรามี ค่าใช้จ่ายอันนี้เขาให้เลยหนึ่งแสนนะครับแล้วก็ลดหย่อนให้อีกหกหมื่นอันนี้เป็นเน็ตอยู่แล้วนะแสนหกเนี่ยเน็ตเน็ตอยู่แล้วแล้วสมมุติเรามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอ่าใครสมัครกองทุนถูกปะแสนล้านหนึ่งผมคิดว่าเออสมัครกองทุนเนี่ยแล้วก็ส่งปีละเก้าหมื่นประมาณนี้แหละประกันสังคมเน็ตเน็ตอยู่แล้วเก้าพันบางคนอาจจะน้อยกว่านี้นะเออแต่โดยปกติถ้าเงินเดือนเกินหมื่นห้าก็เก้าพันแน่ๆแล้วซื้อประกันด้วยอ่ะอีกแสนหนึ่งต่อปีอะไรอย่างเงี้ยผ่อนบ้านด้วยอ่ะได้ดอกเบี้ยบ้านแสนหนึ่งช็อปดีมีคืนตอนต้นปีใช่ป่ะมันตั้งแต่มกราถึงสิบห้ากุมภาพันธ์ถ้าจำไม่ผิดอ่าอันนี้ได้อีกสี่หมื่นของปีที่แล้วนะครับรวมเป็นว่าเราลดหย่อนได้สี่แสนเก้าทีนี้สี่แสนเก้าก็คือเอาไปลบกับรายได้ทั้งปีหนึ่งล้านบาทลบสี่แสนเก้ารายได้ที่คำนวณเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ห้าแสนหนึ่งพันบาทตรงนี้นะครับเราก็เอาห้าแสนหนึ่งพันบาทไปเข้าตารางครับเข้าตารางตารางเนี่ยเป็นอัตราแบบก้าวหน้าอันนี้ห้าแสนหนึ่งพันใช่ไหมหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทแรกไม่ต้องเสียภาษีนะครับไม่ต้องเสียภาษีก็ศูนย์บาทยกเว้นได้การยกเว้นที่บอกว่าอ่าเงินเดือนไม่ถึงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยประมาณแล้วคนที่เสียภาษีจะอยู่ที่ประมาณสองหมื่นเงินเดือนนะอยู่ที่ประมาณสองหมื่นสี่ สองหมื่นห้าที่ต้องเสียภาษีนะครับ แล้วก็รายได้ที่เกินแสนห้าเสียห้าเปอร์เซ็นต์ก็บวกอีกแสนห้าตรงนี้ก็เท่าไหร่สามแสนแล้วถูกป่ะสามแสนปึ้ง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 อันนี้เสียอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับแล้วก็เลยสองแสนก้อนนี้อยู่ที่สองแสนอีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็สองหมื่นนะครับแล้วก็มี หนึ่งพัน ที่เกินมาใช่ป่ะตอนนี้ไอ้ตรงนี้ห้าแสนละแล้วก็มี หนึ่งพัน หนึ่งพัน เสีย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เสียอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมเป็น สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาททีนี้ภาษีที่ถูกหักไปตลอดทั้งปีอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับแล้วก็ภาษีที่เราต้องจ่ายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ดังนั้นเราก็จะได้เงินคืนนะครับเอา สองหมื่นเจ็ดพัน ไปหักไปลบกับภาษีที่เราจ่ายไปแล้วนะครับเราก็ได้รับเงินคืนอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน อ่า วิธีคำนวณมันหน้าตาเป็นประมาณนี้ ส่วนใครที่รายได้ไม่ถึงสมมุติได้รายได้ สองหมื่น บาทต่อเดือนนะครับเอ่อ สองหมื่น เนาะ สองหมื่น ก็เอ่อไม่เขาจะไม่โดนหักภาษีนะครับเพราะไม่ถึงเกณฑ์การคำนวณอันนี้อันนี้ไม่ได้บอกสูตรคำนวณนะโดยปกติก็คือสมมุติรายได้ สองหมื่น เนี่ยอ่าบริษัทก็จะคิดประมาณทั้งปี สองแสนสี่หมื่น ถูกป่ะแล้วก็ดูว่าถึงเกณฑ์ไหมไม่ถึงเกณฑ์เขาก็ไม่หักถ้าเกินถึงเกณฑ์ก็ก็หักนะครับอันนี้ไม่โดนหักก็เหลือศูนย์นะครับลดหย่อนอะไรบ้างก็ค่าใช้จ่ายแสนหนึ่งลดหย่อนหกหมื่นนะครับมีกองทุนนะครับที่ซื้ออ่าสมมุติส่ง สามเปอร์เซ็นต์ ก็ เจ็ดพันสองร้อย นะครับประกันสังคมส่งอยู่แล้วเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่ สองหมื่น ไงรวมเป็นลดหย่อนได้ แสนเจ็ดหมื่นหกพัน นะครับรายได้ที่เอาไปคำนวณก็ สองแสนสี่หมื่น ลบ แสนเจ็ดหมื่น นะครับรายได้คำนวณอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน หกหมื่นสามพัน พอเข้าไปตารางปุ๊บก็ได้รับการยกเว้นภาษีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับไม่ต้องเสียเพิ่มไม่ต้องไม่ได้คืนด้วยแต่ว่าก็ยื่นเข้าไปตามตามกฎหมายที่เขามีหน้าที่ยื่นถูกป่ะรายได้เกิน หนึ่งแสนเอ่อสองหมื่น บาทต้องยื่นก็ยื่นไปนะครับเผื่ออนาคตเราเรารายได้เยอะขึ้นก็ก็มีข้อมูลเราอยู่ประมาณนั้นแหละทุกคนอ่ะวิธีการยื่นแบบจับมือทำตามคลิปเลยอย่างแรกนะครับเข้าไปที่เอ่อ อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต Google ก็ได้นะครับ Edge ก็ได้แล้วแต่ท่านเลยเอ่อพิมพ์คำว่า e-filing นะครับ e-filing พิมพ์ตรงนี้หรือจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ก็ได้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ เจอคำว่าสรรพากรสังเกตนิดนึงนะครับเป็น rd go th ตรงนี้นะ ถ้าเจอ dot แปลกๆ อย่าไปคลิกนะ มันมีจริงๆนะทุกคน rd go th อ่ะเอาประมาณนี้แล้วกัน เราก็สามารถที่จะเข้าไปยื่นได้เลยเข้าสู่ระบบปุ้งก็เจอหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้เราก็ทำการเข้าสู่ระบบนะครับ ถ้าสมมุติว่าท่านยื่นครั้งแรก ยื่นครั้งแรกต้องสมัครสมาชิกก่อนนะทุกคนก็สมัครสมาชิกได้ แต่ถ้าสมมุติว่ายื่นเป็นประจำก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ อ่ะหน้าตาเป็นแบบนี้พอเราคลิกเข้ามานะฮะทุกคนเข้าสู่ระบบก็เหมือนเดิมนะ มันมีทั้งแบบสมัครสมาชิกใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติยื่นเป็นประจำของผมเนี่ยมันก็จะมีรหัสโผล่มาให้เป็นเลขประจำตัวประชาชนโผล่มาละรหัสมันจำไว้ให้อ่าผมสามารถเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ หรือจะเข้าสู่ระบบด้วยดิจิทัล ไอ ดี นะครับ มีแอปไทยดี มีแอปเป๋าตังแอปธนาคารได้หมดตามสะดวกหรือสมัครสมาชิกใหม่ก็ได้นะครับสำหรับการสมัครสมาชิกใหม่ยื่นครั้งแรกง่ายมากทุกคนใช้แค่บัตรประชาชนนะครับเขาก็จะมีหน้าบัตรนะครับกับเลขเอ่อหน้าบัตรนะหน้าบัตรอะไรเงี้ยนะแล้วก็ใส่ข้อมูลประสงค์ยื่นแบบเงินได้ระบุข้อมูลผู้เสียภาษีใช้เลขหลังบัตรด้วยนะ Laser ไอ ดี นะครับตรงนี้ก็ต้องมีบัตรประชาชนติดตัว แล้วก็รับรหัส โอ ที พี อ่ะจากอีเมลหรือมือถือตั้งรหัสผ่านกำหนดตอบคำถามในกรณีลืมอ่านแล้วยอมรับข้อตกลงเท่านี้เองง่ายไหมง่ายมากนะครับแล้วก็สามารถสมัครเข้าสู่ระบบได้เลยอ่ะพอเรากดเข้าสู่ระบบนะทุกคนถ้าเราใช้อยู่แล้ว ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ที่เราใช้เป็นประจำที่แจ้งไว้แล้วก็ติ๊กตรงนี้แล้วกดขอรหัสผ่านได้เลยนะครับเขาก็จะส่ง โอ ที พี มา โอ ที พี แล้วก็เอามากรอกตรงนี้แล้วก็กดยืนยันได้เลยครับ one time password นะทุกคนก็จะเข้าสู่หน้าต่างลักษณะแบบนี้ครับอ่ะเข้าไปแล้วเรียบร้อย ยื่นภงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งหรือยื่นภงดเก้าสี่นะครับเก้าสี่คือเอ่อช่วงกลางปีอ่ะมกราถึงมิถุนาใช่ป่ะถ้ามีรายได้อื่นๆเช่นเอ่อรายได้จากการเป็นเอ่อรับเหมาก่อสร้างอันนี้เขาบอกมีตัวอย่างอยู่ค่าช่วงค่าเช่าเกิน หกหมื่น บาทขึ้นไปให้ยื่นภงดเก้าสี่อ่ะใครไม่ถึงก็ไม่ต้องยื่นส่วนพนักงานประจำก็ไม่ต้องยื่นพนักงานประจำก็รอยื่นเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนะครับแล้วก็มีเก้าห้าให้ด้วยสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์ลดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็เลือกเอาแต่เบื้องต้นต้นปีเรายื่นเก้าศูนย์เก้าหนึ่งแล้ววันนี้คลิปนี้ก็คือเก้าศูนย์เก้าหนึ่งยื่นแบบครับติ๊กตึ้งยื่นเข้าไปพอยื่นเข้าไปเขาจะมีอันนี้เป็นระบบใหม่ที่ปีที่แล้วไม่มีปีนี้มีนะครับก็ใช้ใช้วิธีการนะทุกคนแนะนำจริงๆให้ตรวจสอบข้อมูลครับกดปุ่มนี้นะครับคือถ้าไม่ตรวจสอบเนี่ยเราต้องไปเอาเอกสารทั้งหมดที่เรามีแล้วก็นั่งกรอกเองแต่ถ้าตรวจสอบข้อมูลอะไรที่มันอยู่ในระบบของสรรพากรอยู่แล้วมันแสดงให้หมดเลยนะครับในระหว่างปีหกหกนะปีที่แล้วอ่ะปีที่แล้วพูดง่ายๆนะครับเรากดตรวจสอบข้อมูลครับกดเข้าไปเห็นไหมผมจะเจอค่าลดหย่อนนะครับอ่า มันเก็บไว้ให้ การออมและการลงทุนอ่ามีกี่บาท กดดูรายละเอียดได้ด้วยนะครับ ดอกเบี้ยกู้ยืมที่อยู่อาศัยได้เสียดอกเบี้ยไปกี่บาทดูรายละเอียดได้ มาตรการช็อปดีมีคืนอ่าตอนต้นปีใช่ป่ะมกราถึงกุมภาปีที่แล้ว ก็ดูรายละเอียดได้ ถ้ามันไม่ครบทำยังไงมันเดี๋ยวมันกรอกเพิ่มได้นะครับ เพราะว่าในระบบเนี่ยมันก็จะมีอยู่ส่วนหนึ่งอ่าในกรณีที่คู่ค้าคู่ค้าเรา คนที่เราไปจ่ายเงินให้นะครับ แล้วเขายื่นเข้าสมสรรพากร ถ้าเกิดเขาไม่ยื่นเราก็ต้องมายื่นเอง ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรนะทุกคนอ่านี้ก็ดูได้ดูได้ดูอย่างเดียวนะครับ ดูอย่างเดียว เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆเขาก็จะให้เราติ๊กตรงนี้ยอมรับข้อมูลและจะปรับปรุงให้ถูกต้องครบถ้วนในการยื่นแบบกรณีพบว่ายังไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนอ่ะก็ไม่มีอะไรก็ติ๊กได้เลยนะครับ แล้วก็ยื่นแบบโดยใช้ข้อมูล แนะนำใช้เถอะมันง่าย อันนี้ต้องไปนั่งกรอกเองเสียเวลาอ่ะก็ยื่นแบบโดยใช้ข้อมูลได้เลยครับ พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บเขาก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้ สมมุติเนี่ยผมมีรายได้ประจำบริษัทหนึ่งนะครับไอ้ตรงนี้มันจะไม่ขึ้นไม่ต้องตกใจ แต่ผมอ่ะมีเอ่ออีกบริษัทหนึ่งที่มีรายได้เข้ามา ก็มันก็จะขึ้นชื่อบริษัทให้นะครับ แล้วก็จำนวนเงินได้ในปีนั้นหักภาษีที่จ่ายนั้นนะครับเราก็ใช้มาตรการเงินได้นะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็นเงินได้จากธุรกิจการพาณิชย์หรืออื่นๆที่ท่านใช้นะ แล้วก็ประเทศเงินได้ของผมเป็นอื่นๆนะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นตารางตรวจสอบลดหย่อนมาตรการช็อปดีมีคืนนะครับ ให้ให้บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากคือค่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่าโทรศัพท์เนี่ยนะครับ ดี แท็ก กับ Advance มีส่วนลดด้วยนะครับ ไม่ใช่ส่วนลดเข้าสู่มาตรการช็อปดีมีคืน โดยปกติผมก็ไม่รู้ไง เพิ่งรู้ว่าเฮ้ยมันได้เว้ยเออในช่วงบิลมกรานะ ไม่ใช่ทั้งปีนะครับ แล้วก็พวกหลักทรัพย์อื่นๆ อะไรเงี้ยที่มันเก็บค่าคงค่าคอมเราไปเรื่อยๆนะครับ ก็เข้าสู่ช็อปดีมีคืนด้วยนะเซอร์ไพรส์มาก แล้วไม่ต้องไปหาเอกสารพวกนี้นะ เพราะส่วนใหญ่พวกใบเสร็จแล้วพวกนี้ผมทิ้งหมด แล้วก็เอ่อไม่ได้ขอใบกำกับภาษีมันเข้าระบบให้เอง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ข้อมูลในการยื่นจะดีนะทุกคน เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเจอคำว่ายื่นแบบโดยใช้ข้อมูลก็ติ๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับพอติ๊กเข้าไปแล้วก็เข้าสู่การยื่นแบบจริงๆแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ตรวจสอบให้ดีนะครับว่าข้อมูลเราถูกต้องไหม มีเลขประจำตัวประชาชน ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดสถานที่ติดต่ออะไรไม่ถูกสามารถแก้ไขได้ที่ปุ่มนี้นะครับ ถ้าไม่มีธุรกิจส่วนตัวไม่ได้ทำลงทำร้านอะไรก็ไม่ต้องติ๊กมันนะครับ ถ้ามีก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปอ่ะสถานะนะครับ เราสามารถเลือกได้สามสถานะด้วยกัน โสดนะครับ สมรสนะครับ แล้วก็อยู่ด้านล่างก็คือตายระหว่างปีภาษี แล้วแล้วแล้วคนคนคนเสียชีวิตมายื่นยังไง ก็ต้องเป็นทายาทนะครับ มายื่นให้นะก็สามารถยื่นแบบได้นะทุกคนอ่ะสมรสอยู่ร่วมกันตลอดหรือเปล่านะครับ หรือว่าเพิ่งมาสมรสหรือว่าเพิ่งหย่าอะไรเงี้ยก็ติ๊กเลือกเอาตามสะดวก แต่ถ้าสมมุติเป็นแฟนกันนะครับว่าให้เลือกโสดนะ ถ้ายังไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะ ถ้ายังไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็เลือกโสด มันยังไม่มีแบบคู่ชีวิตเนี่ยเออต้องรอก่อนนะครับ กดถัดไปได้เลย พอกดถัดไปเสร็จปุ๊บในส่วนแรกนะครับ ก็คือในส่วนของรายได้นะครับ ก็มานั่งเช็คตรงนี้แหละว่ารายได้ของเราถูกต้องไหมนะเงินเดือนนะครับ ก็ไปเช็คกับทวิห้าศูนย์ที่บริษัทที่ท่านทำงานอยู่ออกให้ เช็คเงินได้ทั้งหมดถูกไหมหักภาษีถูกไหมนะครับ หรือถ้ามีท่านท่านมีรายได้อื่นนะครับ เงินจ้างจ่ายครั้งเดียวเฉพาะเหตุออกจากงาน กรณีไม่รับรวมคำนวณภาษีนะครับ คือเอ่อเขาจ่ายออกไปแล้ว แต่ยังไม่ได้เอาไปหักภาษีให้เราก็ต้องมาระบุตรงนี้นะครับ รายได้จากฟรีแลนซ์นะครับ ก็ระบุตรงนี้นะครับ ก็ต้องมีเลขเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของคนที่จ่ายเงินให้เราด้วยเนาะรายได้จากทรัพย์สินธุรกรรมอาชีพอิสระอื่นๆนะครับ อันนี้อาชีพอิสระนะทุกคน ค่าลิขสิทธิ์มีหรือเปล่า ค่าเช่ามีหรือเปล่า ค่าตอบแทนมีหรือเปล่า ค่าบริการรับเหมาเงินได้จากธุรกิจเงินได้จากอสังหาริมทรัพย์อ่าอย่างผมอ่ามีอีกบริษัทหนึ่งก็มามันก็จะขึ้นในตรงนี้นะครับ ทีนี้พอขึ้นตรงนี้มันก็ต้องไปกรอกข้อมูลเพิ่มนิดนึง เพราะว่าใส่แค่ตัวเลขลอยๆไม่ได้นะครับ ก็ติ๊กเข้าไปนิดนึงนะครับ ปึ้ง อ่ะเนี่ยเงินได้จากธุรกิจการพาณิชย์เกษตร อื่นๆนะครับ ก็ ผมก็ใส่เป็นประเภทเงินได้อื่นๆเนาะแล้วก็ระบุว่าเป็นค่าอะไรต้องระบุเองนะได้มาเท่าไหร่ แล้วก็หักภาษีนะที่จ่ายไปเท่าไหร่ อันนี้ก็ตามทวิที่เขาส่งให้นะครับ ไม่ใช่ทวิหักภาษีที่จ่ายที่เขาส่งให้ แล้วก็เลขเลขผู้จ่ายเงินได้ อันนี้มันขึ้นอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเนาะแล้วเขาใช้วิธีการหักแบบค่าใช้จ่ายจริง สมมุติคุณไปรับจ้างทำงานงานหนึ่งมาเขาให้เงินคุณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วในในในหนึ่งหมื่นบาทนั้นน่ะคุณต้องไปซื้ออุปกรณ์ซื้อของเดินทงเดินทาง อันนี้คือค่าใช้จ่ายจริงนะครับ คุณก็มากรอกตรงนี้กี่บาทก็ตามสมมุตินะ คุณได้ค่าจ้างมาหนึ่งหมื่นนะหนึ่งหมื่นอ่ะคุณมีค่ารถอ่ะค่ารถ รถที่ไหนวะรถอ่ะค่ารถเดินทางไปหนึ่งพันนะครับ ซื้ออุปกรณ์สำหรับการทำงานนั้นนะครับอ่าสองพัน อ่าอย่างเงี้ยคุณก็บวกกันแล้วก็มาใส่ตรงนี้สามพันนะครับอ่าในกรณีที่มีจ้างงานเนาะพอกดเสร็จปุ๊บนะครับ ด้านล่างมันจะเด้งขึ้นมาเนาะเราก็มาใส่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สามพัน ใช่ป่ะ สามพัน อ่าดูว่าคุณไปทำอะไรอ่าค่าเดินทางผมมีค่าเดินทางเนี่ยก็ใส่ไป หนึ่งพัน บาทนะครับอ่าอื่นๆอุปกรณ์อ่า สองพัน อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็กดบันทึกได้เลยนะครับเท่านี้เองจบปึ้ง ก็ลงมาในส่วนของรายได้จากการลงทุน มันจะกลับมาหน้าเดิมนะกลับมาหน้าเดิมหน้าหน้ารายได้ ก็ดูอันนี้อย่างผมเนี่ยในระบบมันก็มีอยู่แล้วนะครับ ดอกเบี้ยเอ่อเงินฝากเงินปันผลขึ้นนะครับหักไปแล้วเท่าไหร่นะครับ เงินปันผลจากกองทุนจากหุ้นกำไรจากหุ้นนะครับอ่ามีเท่าไหร่ก็ว่าไปรายได้พึงประเมิน หรือว่าใครเกษียณเนี่ยเขาก็จะมีการขาย อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ เอส เอส เอฟ ก็เอามายื่นตรงนี้นะครับ มันจะบอกอยู่เลยว่าต้องต้องยื่นต้องต้องเป็นเงินได้เท่าไหร่ไอ้ส่วนที่เราซื้อไปเนี่ยมันลดหย่อนไปตั้งแต่ตลอดสิบปียี่สิบปีใช่ปะมันก็จะไม่คำนวณส่วนนั้นแต่มันจะคำนวณส่วนที่เป็นกำไรขึ้นมานะครับ หรือรายได้จากมรดกที่ได้รับมาในปีภาษีนั้นๆก็สามารถระบุได้ได้ได้เงินมาเท่าไหร่นะครับอะไรอย่างนี้อ่ะกดถัดไปได้เลยจ้า ส่วนที่สองส่วนที่สองเมื่อกี้เรามีส่วนของข้อมูลถูกป่ะส่วนรายได้ต่อมาส่วนที่สามคือลดหย่อนนะครับลดหย่อนโดยปกตินะครับลดหย่อนผู้มีเงินได้อันนี้ หกหมื่น เท่ากันทุกคนสบายใจได้ถ้ามีบุตรนะครับสองคนก็คนละเอ่อสามหมื่นนะครับเลี้ยงดูบิดามารดาก็คนละ สามหมื่น แต่ในกรณีที่บิดามารดามีรายได้ตลอดทั้งปีที่แล้วไม่เกิน สามหมื่น อ่าแต่ถ้าสมมุติเกินก็ยื่นไม่ได้นะครับเบี้ยประกันสุขภาพบิดามารดาได้คนละ หมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็อุปการะเลี้ยงดูคนพิการทุพพลภาพได้คนละ หกหมื่น อันนี้ก็ถ้ามีข้อมูลหรือว่าได้ทำอะไรไปก็กรอกได้นะครับผม ต่อมาลดหย่อนกลุ่มที่สองนะครับได้รับการลดหย่อนยกเว้นด้านการออมลงทุนและประกันถึงได้บอกว่าต้องซื้อประกันนะครับใครสนใจประกันก็ซื้อกับผมได้นะผมมีประกันของโตเกียวมารีนขายอยู่นะอ่ะกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับอันนี้ถ้ามีนะครับโดยปกติทำงานบริษัทเขาก็จะมีกองทุนใช่ป่ะในบริษัทบางบริษัทถ้ามีก็สามารถใส่ได้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็เป็นการยกเว้นนะครับเออไม่ใช่ยกเว้น หนึ่งหมื่น บาทลดหย่อนแล้วก็ส่วนที่เกินหมื่นเนี่ยก็จะเป็นการยกเว้นอ่าไม่ต้องมาคำนวณรายได้ต่อมาเงินกองทุนสำรองกบขอ่าของข้าราชการป่ะของเอกโรงเรียนเอกชนก็ ห้าแสน ห้าแสน นะครับเงินชดเชยตามกฎหมายแรงงาน สามแสน นะครับเงินกองทุนการออมแห่งชาติกอชได้ สามหมื่น สูงสุดนะใครสนใจกอชไปดูอีกคลิปหนึ่งวิธีการสมัครแล้วก็วิธีการคำนวณบำนาญได้นะครับทุกคนเงินสมทบกองทุนประกันสังคมก็ maximum maximum เก้าพัน บาท เก้าพัน บาทนะทุกคนได้ไม่เกินนี้ส่วนบางคนอาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้ก็แล้วแต่ฐานเงินเดือนนะครับแต่ถ้าเงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไปเนี่ยทั้งปีก็อยู่ที่ เก้าพัน ประมาณนั้นแหละเบี้ยประกันชีวิต หนึ่งแสน อ่าเบี้ยประกันชีวิตนะครับสูงสุด หนึ่งแสน ถ้าใครซื้อประกันประกันสุขภาพ สองหมื่นห้าพัน แต่สองอันนี้รวมกันนะครับต้องไม่เกิน หนึ่งแสน ไม่เกิน หนึ่งแสน นะเออสมมุติเบี้ยประกันชีวิตเอ่อ ห้าหมื่น อันนี้ สองหมื่นห้าพัน รวมได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับแต่ถ้าเกินก็เขาจะคิดแค่ไม่เกิน หนึ่งแสน เนาะเบี้ยบำรุงบำนาญอะไรเงี้ยอ่าค่ากองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ อันเนี้ยรวมกับไอ้ที่ลงทุนด้านบนเนี่ยไม่เกิน ห้าแสน ตรงไหนวะตรงนี้ป่ะเออเนี่ยไม่เกิน ห้าแสน รวมด้วยนะรวมนะไม่เกิน ห้าแสน นะครับก็เงินลงทุนหุ้นอ่า หนึ่งแสน ไม่เกินค่าหน่วยลงทุนไทย อี เอส จี ก็ไม่เกิน หนึ่งแสน นะครับประมาณนี้นะแต่ว่าเอ่อข้อมูลแบบละเอียดละเอียดต้องไปนั่งอ่านอีกทีนึงนะครับแต่เบื้องต้นตัวเลขประมาณคร่าวๆแบบนี้แล้วกันนะโอเคต่อมากลุ่มที่สามนะครับได้รับการลดหย่อนยกเว้นจากสินทรัพย์และนโยบายรัฐบาลสมมุติซื้อบ้านถูกป่ะเสียดอกเบี้ยดอกเบี้ยเนี่ยสามารถลดหย่อนได้ไม่เกินปีละ หนึ่งแสน บาทอ่าคุณจ่ายดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับเงินบริจาคให้พรรคการเมืองได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น นะครับค่าซื้อติดตั้งกล้องวงจรปิดอันนี้เฉพาะพื้นที่พิเศษนะบางไม่ได้ทุกพื้นที่นะได้แค่บางพื้นที่เท่านั้น แล้วก็ช็อปดีมีคืนเอ้ยผมให้ความรู้เพิ่มนิดนึงคือไปศึกษามาแล้วสมมุติเอ่อซื้อบ้านนะครับซื้อบ้านซื้อบ้านอ่าบ้านเนี่ยนะซื้อบ้านแล้วกู้ร่วมกู้ร่วมต้องหารนะสมมุติคุณเสียดอกเบี้ยไปสองแสนบาทในปีนั้นเออเออสองแสนก็ได้สองแสนเนี่ยเออไม่เอาเดี๋ยวเอาเป็นแสนห้าเออแสนแสนหนึ่งแสนอะสมมุติคุณหนึ่งแสนอืมหนึ่งแสนเสียไปกู้ร่วมสองคนต้องได้ไปคนละห้าหมื่นนะครับ คนละห้าหมื่นนะอันนี้เป็นอะไรที่รู้สึกก็เสียดายอยู่นะเพราะว่าก็จำเป็นแหละตามกฎหมายเขาว่าอย่างนั้นอ่ะห้าหมื่นเนี่ยสมมติกู้ร่วมคุณก็ตรงเนี้ยมากรอกได้แค่ห้าหมื่นนะครับคุณไม่สามารถที่จะบอกว่าเอาคนหนึ่งเป็นหนึ่งแสนอีกคนหนึ่งไม่ยื่นไม่ได้ต้องแบ่งครึ่งก็ได้แค่นี้นะครับ ช็อปดีมีคืนนะครับมกราของปีที่แล้วถึงสิบห้ากุมภาตรงนี้ได้สูงสุด สี่หมื่น บาทเนาะเนี่ยที่ผมบอกว่ามันมีมันมีของค่าโทรศัพท์เนี่ยมันขึ้นให้อัตโนมัติเลยส่วนใครที่มีนอกเหนือจากนั้นที่เป็นกระดาษที่ทำใบกำกับภาษีมาก็สามารถเอามากรอกตรงนี้ได้นะครับกรอกเพิ่มแล้วค่อยถ่ายรูปแล้วก็ส่งไฟล์ไปอีกทีหนึ่งเนาะเงินบริจาคนะครับบริจาคการศึกษาบริจาคพยาบาลสภากาชาดหรือว่าบริจาคอื่นๆมากรอกตรงนี้ได้นะครับสมมุติผมไปวัดห้าวัดอ่าทำอย่างนี้ใส่เลขนี้เข้าไปถูกป่ะวัดที่หนึ่งห้าร้อยนะครับแล้วก็มาใส่บวกตรงนี้มันก็จะมีตรงนี้โผล่ขึ้นมาอ่านี่ของผมหกร้อยอ่าหกร้อยใช่ป่ะมันก็มาบวกเพิ่มรายการอื่นเข้าไปได้ไปกี่ที่ก็ใส่เข้าไปได้เลยอย่าลืมเก็บหลักฐานไว้ด้วยนะทุกคนสำคัญ อืมต่อครับภาษีที่รับชำระไว้แล้วนะครับภงดเก้าสามเก้าสี่ถ้ามีก็กรอกได้ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องกรอกปล่อยไว้นะครับกดถัดไปได้เลยจ้า พอกดถัดไปเขาก็จะให้เราตรวจสอบข้อมูลนะครับตรวจสอบข้อมูลเงินได้ทั้งหมดแสดงตรงนี้นะครับแล้วก็เงินได้ปีภาษีทั้งหกยื่นปกติไปเท่านี้นะครับหักยกเอ่อยกเว้นค่าใช้จ่ายหักลดหย่อนนู่นนี่นั่นมันจะมารวมตรงนี้นะครับแล้วก็ไอ้ก้อนนี้กับก้อนนี้มันก็เอามาลบกันแล้วก็จะเหลือก้อนนี้อ่าเงินที่ถูกเอาไปคำนวณภาษี อ่าเงินที่ถูกคำนวณภาษีสมมุติว่ารายได้เราตามตารางแรกอ่ะหนึ่งล้านใช่ป่ะหนึ่ง เอ็ม ถูกป่ะลดหย่อนไปเอ่อห้าแสนห้าแสนห้าแสนเขียนไงวะห้าแสนอ่านี่ห้าแสนถูกป่ะอ่าเงินที่ถูกเอาไปคำนวณก็เอามาลบกันก็เหลือเอาไปคำนวณแค่ห้าแสนอ่าห้าแสน ห้าแสนนะครับห้าแสนแล้วก็เราโดนหักภาษีไปแล้วแปดหมื่นกว่าบาทถูกป่ะอ่าภาษีที่ต้องชำระอ่ามันก็จะขึ้นตรงนี้อ่าสมมุติชำระเท่าไหร่ไม่รู้ว่าเออเจ็ดหมื่นป่ะสามหมื่นอ่าสามหมื่นนะครับสามหมื่นภาษีที่หักมาที่จ่ายเครดิตภาษีนู่นนี่นั่นอ่าโดนไปแปดหมื่นนะครับโดนไปแปดหมื่นตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นว่าชำระไว้เกินอยู่ที่ห้าหมื่นอ่า อ่าอันนี้สำคัญนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราไม่มีลดหย่อนไม่มีนู่นนี่นั่นเลย ไม่มีนู่นนี่นั่นเลยนะครับ แล้วก็รายได้เกินไปอีกนะครับ ก็อาจจะต้องจากชำระเกินเนี่ย อาจจะเป็นติดลบก็ได้นะ ก็ต้องไปจ่ายเพิ่ม เออ ต้องไปจ่ายเพิ่ม ก็ลองดูเอานะครับ อ่ะ ไปดูต่อถัดไปนะครับลดลงมาด้านล่าง เขาก็จะถามเราว่า คุณต้องการขอเงินคืนภาษีชำเกินไว้หรือไม่ อ่า ตรงนี้สำคัญ ถ้าติ๊กต้องการขอคืน เขาก็จะโอนเงินคืนให้เรา แต่ถ้าสมมุติไม่ต้องการ ไม่ต้องการนะครับ ไม่ต้องการ อันนี้ เอ่อ รัฐบาลก็จะเก็บภาษีเราไปเลยนะครับ เอาไปใช้ทำอะไรต่างๆนะครับ คุณต้องการอุดหนุนภาษีให้พรรคการเมืองหรือไม่ อ่า ต้องการก็ติ๊กได้ เขา เราไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะ เอาภาษีที่เราต้องจะได้คืนเนี่ยไปจ่ายพรรคการเมืองแทนนะครับ ในอัตราส่วนหนึ่ง ผมจำ จำไม่ได้ว่ากี่บาท อ่า ถ้าไม่ต้องการก็กดไม่ต้องการนะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลย หน้านี้กดถัดไปได้อยู่หรือมาถึงหน้านี้จะลองกรอกเล่นๆก่อนก็ได้ แล้วก็กลับไปกรอกใหม่กรอกไปกรอกมา ผมกรอกมาสิบรอบอะ เออ จนแบบมั่นใจแล้วนะครับ เพราะว่าทำคลิปไง เออ ทำคลิปก็กรอกหลายๆครั้งเพื่อมาดูข้อมูลเนาะ กดถัดไปได้เลยนะครับ เขาก็จะมี เอ่อ เป็นแบบให้เราดูนะครับ นี่ อ่ะ พิมพ์วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เวลานู่นนี่นั่นนะครับ ก็ตรวจสอบความถูกต้องเลื่อนลงมาดูได้นะครับ ถ้าตกลงโอเคแล้วให้เรากดยืนยันยื่นแบบ หน้านี้ยังไม่จบนะ แต่ถ้ากดปุ่มนี้แล้วคือจบแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ ก็กดตรงนี้ปึ้ง ก็จะบอกว่ายื่นแบบสำเร็จแล้วจ้านะครับ หมายเลขอ้างอิง เลขประจำตัวผู้เสียภาษี ผู้เสียภาษีนะครับ ยื่นแบบสำเร็จภาษีที่ชำระไว้เกินกี่บาทก็จะขึ้นตรงนี้ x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  อ่า ทีนี้ต่อมาใครที่มีเงินบริจาคที่ไม่ได้อยู่ในระบบ แล้วก็ต้องถ่ายรูปใบเสร็จส่งไปใช่ปะก็สามารถนำเอกสารส่งได้ตรงนี้นะครับ ใส่เป็นรูปได้กดปึ้ง ก็เจอหน้าต่างลักษณะแบบนี้โผล่ขึ้นมา กดอัปโหลดเอกสารได้เลย แล้วก็อัพ อัพ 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 กี่ใบก็ได้นะครับ ที่เป็นไฟล์ เจ พี จี พี เอ็น จี บี เอ็ม พี อี ไอ เอฟ พี ดี เอฟ ฉะนั้นใช้มือถือเราถ่ายรูปส่งได้ รวมทั้งหมดแล้วต้องไม่เกิน ยี่สิบ เมกะไบต์นะครับ และไม่รองรับไฟล์ที่มีระบบ password อืม ระบบ password คืออะไร เช่นเอกสารที่ส่งจากธนาคารให้เราในอีเมลใช่ป่ะ มันต้องใส่ password ไอ้อย่างนั้นอ่ะไม่ได้ฉะนั้นก็ต้องปริ้นออกมาถ่ายรูปอ่ะหรือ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 แคปหน้าจอหรืออะไรบางอย่างเพื่อส่งไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ไหมอัพเสร็จแล้วนะครับ ก็สรรพากรรับเอกสารท่านแล้วนะครับ ผมก็มีอัพใบเสร็จรับเงินเพิ่มนะครับ รับรองหักที่จ่ายแล้วก็ statement กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ แล้วก็กดปิดได้เลยครับ กลับมาที่หน้าเดิม หน้านี้หน้าเดิมนะครับ กลับมาหน้าเดิมให้เลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีในส่วนของอ่ะแสดงความพึงพอใจนะครับอ่ามากสุดน้อยปานกลางพอใจมากพอใจมากอะไรก็ส่งได้ตามสะดวก จากนั้นให้เรากดนี่ครับ พิมพ์ภาพใบเสร็จนะครับ กด เขาจะแจ้งเตือนนิดนึงว่าระบบทำการสร้างภาพตรงนี้ถือว่าสรรพากรรับข้อมูลการยื่นของท่านสมบูรณ์แล้วท่านจะไม่สามารถยกเลิกแบบได้ก็กดยืนยันได้เลยครับแล้วก็จะมี pop-up แบบนี้โผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็ดาวน์โหลดภาพแบบกับดาวน์โหลดภาพใบเสร็จใบรับไว้ได้เลยนะสำหรับใครที่เสียภาษีเพิ่มนะครับสามารถผ่อนชำระได้สามเดือนสามเดือนนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เสียเพิ่มผมลดหย่อน <laughs> คือโชคดีไม่ใช่โชคดีป่ะวะเสียดอกเบี้ยบ้านเนี่ยปีหนึ่งเป็นแสนทุกคนเออเพราะฉะนั้นผมเนี่ยเคลมได้เกือบหมดเลยนะครับก็ประมาณนั้นแหละก็ เออประมาณนั้นนะทุกคนอ่ะแล้วก็กดปิดได้เลยก็จบนะครับโอเคคลิปนี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกด Super Thanks กดอะไรนู่นนี่ก็ได้ถ้าสนใจซื้อประกันเพื่อลดหย่อนภาษีในปีออกพศถัดไปหรือพศนี้ก็ติดต่อนะครับมาได้นะครับ LINE ไอ ดี ผมให้ LINE ไอ ดี ไว้ LINE ไอ ดี นะครับปึ้งปึ้งนะครับอ่า T H E The Mall ติดติดกันเลยนะ G R O U P นะครับ L นะ T H E M A L L G R O U P นะครับก็ถ้าสนใจลดหย่อนภาษีด้วยการซื้อประกันติดต่อมาได้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย